สวัสดีค่ะโค้ช Sirorat ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธี แต่งรูปของสินค้า fingo นี่นะ เพื่อจะเอาไปขายที่ Marketplace หรือเอาไปขายในที่อื่นๆก็ได้นะคะ คือ ถ้าเราไม่แต่งรูปก่อนนี้นะคะ สมมุติว่ามีคนขายอยู่แล้วเนี่ย เขาก็จะไม่ให้เราขายค่ะ เราก็ต้องมาแต่งรูปก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาเลือกสินค้าที่เราจะ นำไปขายก่อนนะคะ สมมุติว่าเราเลือกสระว่ายน้ำอันนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ เป็นสินค้าขายดีค่ะ ก็คือสระว่ายน้ำเป่าลมนะคะ เราก็กดเข้าไปที่รูปสินค้าเลยนะคะ เพื่อจะไปดาวน์โหลดนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ กดตรง ลูกศรชี้ลงตรงนี้นะคะ กดตรงนี้นะคะ ค่ะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็เอารูปไปประมาณสัก4รูปก็พอค่ะ ค่ะ เราก็เลือกเอานะคะ แล้วก็เอาสีเขียว สีชมพูค่ะ แล้วเราก็กดตรงบันทึกเลยค่ะ พอบันทึกเสร็จเราก็กลับมาที่หน้านี้อีกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราออกจากหน้านี้นะคะ เพื่อจะไปที่แอปแต่งรูปนะคะ ค่ะ เราได้รูปแล้วนะคะ เราก็ไปที่ แอปแต่งรูปนะคะ ก็คือแอปนี้นะคะ Pic LR เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาอ่านว่าแอปอะไรค่ะ ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ เราก็มาเลือกตรงนี้นะคะ Collect ค่ะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดรูปนะคะ 4 รูปค่ะ ค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้นะคะ แบบจะเอาแบบ รูปเล็กรูปใหญ่อะไรเงี้ย เราก็สามารถเลือกแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่พอดีเมื่อกี้ได้เลือกไว้4รูปนะคะ ค่ะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็มาเลือกรูปค่ะ ทีนี้พอดีเราเลือกไว้4รูปค่ะ ค่ะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเอาแบบนี้ไปนะคะ เราก็กดที่ next เลยนะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ แล้วก็มากดตรงนี้ค่ะ done นะคะ แล้วก็มากดตรง save image นะคะ ค่ะ แล้วก็มากดตกลงค่ะ เขาก็จะมีโฆษณาหน่อยนะคะ แอปนี้ค่ะ เดี๋ยวเราออกจากหน้านี้ไปเลยค่ะ เราก็ไปที่ Facebook เลยนะคะ กดเข้าไปที่ Facebook ค่ะ กดเข้าไปที่ขีดขีด3ขีดตรงนี้นะคะ เพื่อจะเอาสินค้าไปขายที่ Marketplace นะคะ ค่ะ เราก็กดเข้ามาที่ Marketplace เลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็กดคำว่าขายนะคะ ข้างบนนี้นะคะ ค่ะ เราก็กดตรงคำว่าสินค้านะคะ ค่ะ แล้วเราก็มากดตรงเพิ่มรูปภาพค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เอารูปที่เราแต่งมาเมื่อกี้นี้นะคะ วางลงไป แล้วเราก็กดถัดไปนะคะ รูปอันนี้ไม่ต้องเอาลงไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีคนขายอยู่แล้วเนี่ย เราจะไม่ผ่านนะคะ เราเอาไปแค่รูปเดียวก็พอค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าทักเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็มาอัปโหลดรูปส่งไปให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะคะ เวลาลูกค้าทักเข้ามาค่ะ ค่ะ ตรงชื่อนี้นะคะ เราก็มาพิมพ์ค่ะ สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำเป่าลม หนาพิเศษค่ะ แล้วเราก็กลับไปดูราคานะคะ ตรงนี้ลบไปเลยค่ะ ราคา ก็จะอยู่ที่ 269 บาทนะคะ ค่ะ ทีนี้ อันนี้เราจะเอาไปเฉพาะราคานะคะ คือ ถ้าลูกค้าทักเข้ามาเดี๋ยว เราจะแจ้งเขาอีกทีหนึ่งว่ามี ค่าขนส่งเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เอาไปแค่ราคา 269 บาทนะคะ หมวดหมู่ ก็คือ สินค้าสำหรับเด็กเหรอ สินค้าสำหรับเด็กอ่อนก็ไม่ใช่นะคะ เราก็มาไล่ดูนะคะ เอาตรงอุปกรณ์อาบน้ำก็แล้วกันนะคะ ตรงนี้นะคะ อุปกรณ์อาบน้ำก็ ค่ะ แล้วเราก็มากดสภาพใหม่นะคะ สีก็ไม่ต้องค่ะ แบรนด์ก็ไม่ต้องนะคะ ตรงรายละเอียดตรงนี้เราก็ สระว่ายน้ำ สระ ว่ายน้ำเป่าลมหนาพิเศษนะคะ แค่นี้ก็พอค่ะ ตรงแท็กสินค้านี่เราก็ สระ ว่ายน้ำ เป่าลมหนาพิเศษค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้เราก็มากดถัดไปค่ะ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะอนุมัติไหม แล้วเราก็มากดคำว่าเผยแพร่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เขาก็อนุมัติแล้วนะคะ ก็คือขึ้นสีเขียวขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีจุดสีเขียวขึ้นมาตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ เอารูปสินค้า fingo มาขายที่ Marketplace นะคะ บางที ก็จะไม่ผ่านค่ะ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยเราจะต้องไปแต่งรูปก่อนแบบ ใช้แอปแต่งง่ายๆนะคะ เพราะว่าถ้ามีคนขายอยู่แล้วเนี่ย เราก็จะ เอามาขายซ้ำกันไม่ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือใน Marketplace นะคะ ทีนี้เราก็กลับไปที่หน้า fingo ใหม่นะคะ ก็คือสลับไปค่ะ ตรงนี้ก็พอดีกดรูปหัวใจสีแดงไว้แล้วนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือก่อนที่เราจะกดรูปหัวใจสีแดงตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือเขาจะเขียนไว้ว่ารายการโปรดนะคะ พอเรากดเป็นรูปหัวใจสีแดงแล้วเนี่ย ก็จะเขียนไว้ว่าบันทึกแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้เราจะต้องกดไว้นะคะ เพื่อ จะมาหาสินค้าแบบเร็วๆ ถ้าลูกค้าทักเข้ามานะคะ ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คือวิธีแต่งรูป แบบง่ายๆนะคะ เพื่อเอาไป โพสต์ขายที่ Marketplace นะคะ หรือที่อื่นๆก็ได้ค่ะ ก็คือ บางที เขาก็ให้เราใช้รูปเดียวอย่าง Instagram นะคะ IG เขาก็ให้เราใช้รูปเดียว เราก็แต่งรูปไปค่ะ 3 รูป 2 รูป 4 รูปอะไรก็ได้ค่ะ ก็คือใช้ได้รูปเดียวนะคะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคนที่เข้ามา รับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ